ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความน้ำมา
เขาจ้องจะยิงตรงนั้นเขาจ้องจะเองตรงเนี้ยเขาจ้องจะยิงตรงนั้นโอ้ยเขาจ้องจะยิงตรงเนี้ยโอ้ยมันตกใจมือ เยอะเก่งน่าดูเลยอะ
เราลองมันเช็คอะไร
ไม่คู่มันเองก็บอกไม่เป็น
กูจ้องกระจกตรงนี้กูจ้องจะกลับตรงนั้นกูจ้องกระจกตรงนี้ กูตกใจเลย
อย่านอนลูก โอ้โห ไม่เอาลูกของน้าบอกไว้ด้วย
พี่นิดเธอ น้องนอนไม่หลับน้องนอนไม่หลับไม่ไหล กายไม่ไหวหลับไปที่ปั๊บหลับตา หลับตาให้โตลูกหลอกลูกเข็มเดินมาโชว์เข็มฉีดยา
หมอจ้องจะฉีดตรงนั้นหมอจ้องจะฉีดตรงนี้หมอจ้องจะตรวจอย่างนั้นหมอจ้องจะตรวจอย่างนี้ หนูก็ต้องใจดื้อ
ขอสามท่าเลยค่ะ
สามท่ามาเลยค่ะ
โอ้โห เออเป็นไงผ้าบางเฉียบชุดนอนไม่ได้
อีหนู อีหนูอีหนู อีหนู
เพื่อนเพื่อนคงไม่รู้ตัวใช่ไหม ชุดเพื่อนมันบางอะ
เธอ นี่แล้ว นะคะ
โอ้ที่ทำไอ้ลาบูลาบูเพลงนี่เหรอ
แม่ค่ะ
เขาชื่อ
วิ เขาซื้ออะไรให้มึงอีกแล้ว
นี่ ถ้าบ้านกูมีแม่บ้านอย่างนี้กูยอมสกปรกดีกว่า เขาชื่อลิซ่าและหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อกามินค่ะ
โอ้ ลิซ่ากามิน
เขากามิน
ลิซ่ากามินหนูชื่ออะไรลูก
กากะหมู
กาหมู เอาแล้วหนูไปกัดกับหมาทำไมล่ะลูก
นี่ไม่เอาไม่เอาชื่อนี้แล้วไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เขาชื่ออะไรกามิน
ลิซ่ากามิน
กามินลิซ่าหนูชื่อลิโพ
มันเอาของหนูไปหมด
เอาแล้วไอ้เบล
หนูก็คิดใหม่สิลูก
เดี๋ยวถ้ามึงมานั่งข้างหลังกูโชว์ หมดหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ลิซ่ากามินลิโพ
เอาไปหมดแล้ว
กากับหมูลิโพไปหมดแล้ว
น้องสาวกามิน
น้องสาวกามินชื่ออะไรคะ
ว่าชื่อกาโบอ่ะ
มึงอะไรเหี้ย
อีกคนนี้
โอดาโอดาที่เดียวหมดให้
หนูเป็นน้องสาวกามินเหรอลูก น้องสาวกามินชื่ออะไรอ่ะ
กะหรี่ครับพ่อ
เฮ้ย
กะลีกะลี
กามิน
เอาจะมาหาบุษบาทรง
รีบไปเลยลูก
อยู่ไหนคะ
ประตูสีชมพูซ้ายมือ